ค่ะตอนนี้เราก็ถึงห้องแล้วนะคะเรากำลังขนย้ายของเข้าห้องกันค่ะทุกคน ดูต้อง ให้นะอามเป็นคนยกของลงนะคะเพราะว่าของเยอะมาก ไปลูกยกของลงกันเลย โอ้มี
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น อ่ะ
แม่เอา
เดี๋ยวเราทุกคนขนของกันจนเสร็จนะคะห้องเดิมเลยเหมือนที่เราเคยมาถ่ายคลิปของช่องน้อง Chapter Story นะคะ เข้ามาก็กว้างมากๆนะคะที่นี่พักกันได้หลายคนใครอยากมาทำอาหารกินกันเองก็ทำได้นะเขาก็มีพวกจานพวกตู้ไมโครเวฟนะคะตู้เย็นเอาไว้แช่ของได้เนาะ
ของน้องเซปเปอร์
ที่พิเศษนะคะห้องเราห้องนี้นี่นะคะ เป็นวิวสระว่ายน้ำเลยค่ะ วันนี้คนเล่นน้ำเยอะมากเลย วิวสระว่ายน้ำเลยค่ะทุกคน ดูสิ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องชัปเปอร์กับน้องแบมก็จะลงไปเล่นน้ำข้างล่างกันจ้ะ อันนี้ห้องนี้นะคะดูห้องน้ำก็แยกพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกโอ้นี่ ค่ะห้องนอนแต่ เหนื่อยกันเหรอไม่เปิดไฟอ่ะลูก
เหนื่อยมากแม่
ห้องนอนอันนี้ก็จะเป็นห้องแยกจากห้องรับแขกนะคะห้องนอนเราสามารถมองวิวไหนได้ลูก
สระว่ายน้ำ
วิวสระว่ายน้ำได้เลยนี่ถ้าน้องชัปเปอร์กับพี่แบมเล่นตรงนี้แม่มองได้เห็นไหม
อ้าวแล้ว
ดูสิ
ถ้าเกิดแม่จะดูพวกหนูแม่จะดูยังไง
ตะโกนไปเลยแบม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อายเขาหมด
โทรตามให้น้าอามาช่วยดูแลหลานนะคะที่นี่ก็ราคารอบนี้ที่แอมจองมาก็แค่ 1,200 บาทเท่านั้นเองนะคะก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะทุกคนที่แอตแลนติสพัทยานะคะที่พักเนี่ยอยู่ห่างจากชายหาดแค่ประมาณ700 เมตรเองก็ถึงแล้วนะแล้วก็สถานที่แบบของกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็หาง่ายมากไงเดี๋ยวเราพาเด็กๆไปเล่นน้ำกันก่อนนะคะ ป๊าป๊า ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันข้างล่างแล้วนะคะเปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วป๊าป๊า เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ไปเล่นน้ำกันแล้วนะคะ ที่นี่คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นที่พักแต่ว่ามีสวนน้ำในนั้นด้วยที่นี่เหมาะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้คือคนเยอะมากค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นสไลเดอร์ข้างบนอ่ะ มีแต่เด็กมาต่อคิว อยากจะขึ้นสไลเดอร์ น้องแบมกำลังจะลงมา พี่แบม สู้ๆ <laughs> เอาเลยลูกเอาพี่แชปไปไหนอะลูก พี่แชปไปไหนอะ กลัวอะไรอะลูกอ่ะพี่แบมมาเลยมาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วลูกมาเลย เย้มาแล้ว <laughs> น้องอะเอาน้องไม่กล้าไปอะลูก เนี่ยไป <laughs> เอานะอาไม่เล่นเหรอ อาไม่ไปอ่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงเรือ จอสลัดน้ำใหญ่ โอ้น้ำตกคือแบบว่าสดชื่นมากเลยทุกคน อยากจะบอกว่ามันคือดีมากอ่ะ
แม่ขอหุ่นยางหน่อย
เขาไปไหนอ้าย
เกาะ
โอ้ฉันอุตส่าห์ไปเอาห่วงยางของฉันมา แล้วเธอก็มาแย่งฉันอีกเนี่ย โอ้น้ำตก ไปวันนี้พาเด็กๆมาเล่นน้ำ โอ้ยเข้าไปหลบในถ้ำ <laughs> เข้าไปหลบในถ้ำกันแล้วไปที่เรียบร้อย ดูสิ โอ้โห สุดยอดมาก ดูสิ <laughs> ไปข้างบนเนี่ยไป
แถมพี่ถึงแล้ว
ตรงนี้สมาชิกเยอะมากค่ะ คือน้ำสดชื่นมากเลยค่ะ โอ้ no โอ้ no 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 no
ไป
โอ้ no
ไปแล้ว
ดูเด็กๆ สนุกสนานกันมากที่นี่คือแบบว่า ผ่อนคลายมากเลยนะทุกคนก็ถือว่าคนคือก็มีนะคะ แต่ว่าก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ พวกเราจองที่พักผ่าน Booking เหมือนเดิมนะคะ ไปเลยแบม แบมชอบไหมลูกสนุกไหม
สนุกมาก
<laughs> ไปแล้วค่ะ ดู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  ดูสิ คือบรรยากาศดีมากอ่ะ พี่ดู มีแบบว่าเป็นแบบเหมือนจากุชชี่ด้วยอ่ะ เป็นน้ำพุอย่างเงี้ย แรงไหม ดีอ่ะ